ถ้าไม่มีใครเชื่อในเรา จงเป็นคนแรกที่เชื่อในตัวเอง สวัสดีค่ะ ชาววันพุธทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่Pick a card ในหัวข้อที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด ดวงชะตาของคุณจะพลิกผันดีขึ้นเมื่อไหร่ ดวงของชาววันพุธวันนี้น่าสนใจมากไพ่ที่ได้สะท้อนถึงความสมดุลและความมั่นคงที่กำลังมา เรามาดูดวงกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ไพ่พระพรหมฤษี สติปัญญาและการชี้นำ
ไพ่พระแม่โพสพ ความอุดมสมบูรณ์
ไพ่ท้าววิรุฬหก ความมั่นคงและอำนาจ
สรุปได้เลยว่า ช่วงเวลาที่รอคอยมาถึงแล้วนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้ ดวงของคุณจะพลิกฟื้นดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องที่เคยติดขัด โดยเฉพาะการเงินการงาน จะกลับมาเบ่งบานและเติบโต ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเตรียมรับความปังที่จะเข้ามานะคะ
แน่นอนว่านี่เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวม พลังงานอาจจะตรงกับคุณไม่เต็มร้อย แต่ถ้าอยากรู้แบบชัดๆ เฉพาะเรื่องของคุณว่าต้องทำอย่างไรต่อ ทักเข้ามาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้เลยที่ Line ID @166xqghm นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ